ข้อหนึ่งเลยครับ ไป นั่นแหละ ฮึบ ตั้งการ์ดแล้วกลับตัวไป หันปั๊บ เช็ค ปุ้ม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 เลย ไป การ์ดแล้วกลับตัว เช็คใหม่ เท้าหลัง สองก้าวด้วย เท้าหลัง ข้อสามนะครับ หน้าแข้งห่างจากพื้นประมาณคืบหนึ่ง ก็ยืนปั๊มอัดเลย ปัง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  นึกถึงการใช้งานจริงๆ ปังปังปัง เอวตัวตั้ง ตัวตั้ง พอสไลด์เข้าไปปั๊บอัดเลย เหมือนเราไป สเต็ป ปัง พอสเต็ปปั๊บอัดเลย ตัว หรือการ์ดปั๊บอัดเลย ปุ้ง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  ไป ลดระดับ ดี อัดเลย ไป โยก ฝ่าเท้า เอ้ย ขาแข้ง ไม่รู้แหละ ใครผิด เอากลับตัว ถ้าผิดข้างเนี่ยมันจะหันมาไขว้กัน ไป ready เช็ค ฮึบ ไป ยก ฮับ ปุ้ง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  ปุ้ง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 ปัง ลำตัว ก้าวไป อัดปัง ถูกแล้ว ก้าวกลับตัว เช็ค ปัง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  ปัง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  ready ลงไป ตัว อ้าว นั่งสู้ไป ขย่ม หายใจไปด้วย อย่าลืม หายใจได้รีแลกซ์ เพราะฉะนั้นการหายใจจะต้องกลับตัว ไป การ์ดแล้วกลับตัว เช็ค โยกหน้าโยกหลัง ขย่มเลย หายใจ มันปั๊มเนี่ย ร่างกายฟื้น หนึ่งครับ standby นั่งพัก แล้วเช็คสมดุลอีกยกหนึ่ง ปังปังปัง ปัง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  โอเค อันนี้ตอนที่เราอยู่ท่านี้นะครับ การ์ดจะเป็นอย่างนี้ครับ การ์ดระดับเดียวกันนะ เพราะมันอยู่ท่าขาระดับเดียวกัน มือก็